หนูที่การให้
เมื่อกี้
เตือนไปอิมิกี้ไปขอไข่เพื่อนมาเนี่ย
แล้วลองปล่อยดิ
ไข่น้องข้างบ้าน
สองฟอง
เนาะ
อย่าไปคืนเขา
ขอไข่น้องภูมิมาสองฟอง
ในตู้ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่เห็นมีเลย
อือหือ
ไปกระซิบเหรอ ตู้นี้ก็ไม่มีเหรอ
พอจะไป
ไปบอก
ไม่มีสองตู้เปิดดูไม่มีอ่ะ
อ้าว
เนยให้แล้วเอาวางลูกวาง
หลับไปแล้ว อิ่มแล้วนะหนูอะ
โอ้ฟักทองมันสีมันได้ใจจริงเนาะ
นี่ของหนูนี่ของหนู
หมดแล้วเหรอ
อืม
ไปเก็บที่สวน
อบเนย
ไอ้มีอยู่ลูกใหญ่อีกลูกหนึ่งแล้วก็ลูกเล็กอีกครึ่งลูกหนึ่ง
อันนี้ให้เลยให้แม่
น้ำหมดเลย
ดีดี้ไม่ต้องใส่เยอะนะดีดี้นะ เอาไว้ทำอย่างอื่นบ้างลูกเนยอ่ะ มันละลายวะ
นิกกี้กินหมดเหรอเนี่ย
ไม่หนูไม่ได้จะกิน
ใครลง
ไม่รู้
แม่ ก็ลงให้ไงก็เห็นมันเหลือแต่มันมันๆเนี่ย
เห็นไหม น้ำเมื่อไหร่จะกินเย็นนี้ได้
เพื่อนหรือเปล่าดีดี้ตามให้เพื่อนมากินไหม
เป็นน้องข้างบ้านจ้า
เรียกแล้วเรียกลุงพงแล้วไม่เอาเรียกเราไปแล้วนะบ้านเรียกไม่แล้วไม่เอาไม่เอาปลาไปกินละ
กินนี้มันลื่นมาก
ใครจะกินก็กินนะจ๊ะ
ไม่กินแล้วค่ะไม่กินมัน
เหลือก็พอแล้วจ้ะสามชิ้นเนี่ย
เอาไหม
กินไปเลย
ไปเรียนนะ
เวลามีไม่ได้ทำบ่อยๆนะ
โต๊ะข้างล่างก็ไม่มีใช่ไหมมีแค่ข้างบนสองโต๊ะเนาะ
อะไรอ่ะ
น้องใช้ทำงานใช่ไหม
เอาก็เอาตัวอันนี้ไปสิ
อยู่นะ โต๊ะในห้อง นู้นก็น้องนะไอ้ดีดีก็ทำงาน
มีข้างล่างยังมีอีก
ก็นี่อีกอันหนึ่ง
โต๊ะในห้องเรียกมาใช้ยัง ดีดีก็ทำงานนิกกี้ก็.